มา พร้อมยัง อ่ะใครอยากเข้าห้องกลุ่มแนวทางฟรีรีบกดเข้าได้เลยค่ะตอนนี้นะ ยังทันนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ทุกคนเข้ากลุ่มฟรีก่อนแล้วเจนุ้ยให้แคป มา อ่ามา โอเคหาใบก่อน เลขไหนตามได้ตามเลขไหนตามไม่ได้ไม่เป็นไรนะทุกคน โอเค พี่ถูกอย่าว่ากันนะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะงวดนี้สัญจรก็ ก็ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะทุกคนก็ ชอบตามไม่ชอบผ่านแล้วกัน อามา โอเค รีบกดเข้าได้เลยนะคะกลุ่มฟรี ห้องฟรีแนวทางฟรีไม่เก็บตังค์ไม่เสียตังค์ค่ะ ยังทันนะคะแม่แม่ กลุ่มฟรีย้ำอีกรอบหนึ่งว่าไม่เสียตังค์ กดลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน ให้บอกว่ามาจากไลฟ์สดเจนุกนะคะ ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อนได้เลย ลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน บอกว่าขอเข้ากลุ่มฟรีเจนุกหน่อย นะคะ มา โอเค ลิงก์ด้านล่างแล้วกลุ่มเพื่อนๆนะคะเป็นกลุ่มแนวทางฟรี ไม่เสียตังค์นะ อ่ะ อ่ะทุกคนให้ดูใบแรกก่อนใบแรกคือใบเขียว อันนี้ใบแรกคือใบเขียวนะคะอะไรให้ดู อ่ะดูก่อนนะคะ อ่ะ capture อ่ะห้า นะคะให้ดูก่อน เจนุกฟันหกนะคะก็จะมี อ่ะดูเลข ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ <coughs> อ่ะดูก่อนดูก่อนดูก่อน เผื่อเลขตรงใจใครนะ อ่ะแล้วก็เลขฝัน อ่ะเลขฝันนะอันนี้คือเลขคุณยาย อ่าดูอันนี้เลขคุณยายนะคะเจนุกจับปิงปองคุณยายได้ เก้าสองแปดเลยมาใส่เลขฝันนะคะ นี่ capture ค่ะ อ่าและนี่สายด่วนนะคะสายด่วนแป๊บหนึ่ง สายด่วน สายด่วนนี้ค่ะ อ่ะดู รวยรวยค่ะรวยรวยค่ะ รวยรวยนะคะทันไหม ใครแคปทันหรือไม่ทัน บอกได้นะ ทันบ้างเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ทุกคนถ้ามันซื้อยากก็ เจ๊ตามเลขเดิมอ่ะ สองตัวเนี้ยแต่ว่าเออมันถ้ามันหาซื้อยากก็ ไม่ต้องซื้อ นะคะ ทุกคนเอาจริงๆไม่มีงวดไหนหรอก ที่ที่เลขจาม จะซื้อง่าย อันนี้พูดจริงๆ ทุกงวดค่ะ เอาแบบนี้เลขไหน หาซื้อง่ายก็ซื้อเรื่องไหนก็แบบ คือเอาจริงก็ ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไร แต่ขอเลยขอเลขฝัน เลขคุณยายขอให้เลขคุณยายมา เจ๊ชอบเลยว่าหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ด ชอบมาก ขอให้หกศูนย์เจ็ดมา ในสายด่วน ในสายด่วน ขอให้หกศูนย์เจ็ดมา มีข่าวออมสิน หกศูนย์เจ็ดกับแปดศูนย์เจ็ด ขอให้ หกศูนย์เจ็ดมาชอบหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์เจ็ดก้อยนี่หรอ